นี่ซูซี่ แกมันชักจะมือเติบใช้เงินมากขึ้นไปทุกทีทุกทีแล้วนะ ถ้าสักวันหนึ่งเงินหมดแกจะทำยังไง
มันจะหมดได้ยังไงอะพ่อเรารวยจะตาย
ก็ไอ้คิดอย่างนี้ไงมันถึงจะหมด ฉันจะส่งแกไปอยู่กับป้า
หนูไม่ไป
ถ้าไม่ไปฉันตัดแกออกจากกองมรดก
โธ่พ่อ
ไปทางไหนครับคนงาม
พูดอะไรอะภาษาอะไรอะซูซี่ไม่เข้าใจอะ ซูซี่จะไปบ้านป้าติ๋มอะป้าติ๋มมารู้จักไหมอะ
ธรรมสั่งโคบ้านป้าเต็ม มาขึ้นมาเลย โอ้ กะขึ้นนะ
ขึ้นยังไงอะ
เฮ้ยก็เอาหูขี้ยองเนี่ย
แล้วขี้คืออะไรอะ
นั่งตรงนี้แล้วก็เกาะแอล มาเกาะแอลไหม
แล้วนี่อะไรอ่ะรบสตเหรอ
แปลว่าอย่าง
รถโบราณสตาร์ทตีน เหม็นน่าเหม็นเหม็นกลิ่นโคลนสาบควายอ่ะ เหม็น เหม็นนะเหม็น อะไรเนี่ย
ป้าเต็ม
เอ้ย
ป้า
พาใครมาไหนใช่
ใครบอกหัวมาหาป้าเนี่ยใส่เสื้อผ้าหลายโตเต้นี่
ใครอะ เอ็งเป็นใครอะ
ซูซี่เองค่ะลูกพ่อเดชค่ะ
อ๋อลุยเดชขึ้นมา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  ขอบใจไอ้ชัย
ครับ
ไปไงมาไงเนี่ยฮะ เอา
ที่นี่ไม่มี Wi-Fi หรอคะ
ไวฟงไวไฟอะไรที่นี่ไม่มีอะ
Wi-Fi ไม่มีหรอก มีแต่กองไฟ
ไวไฟอะไรของเอง
ก็อินเทอร์เน็ตนะคะป้า
เน็ตอะไรไม่รู้อะป้าไม่รู้จัก
แล้วซูซี่จะอยู่ยังไงเนี่ย
แล้วนี่ไงอะพ่อให้มาอยู่กับป้าเหรอ
ค่ะ
แล้วเองจะอยู่ได้ไหมเนี่ย
หมอนก็ไม่มี ผ้าห่มก็ไม่มี แล้วซูซี่จะอยู่ยังไงอะ
เอาไปห่มก่อน มากระทันหันนะป้าเตรียมของไม่ทัน ไม่ต้องเรื่องมาก
ซูซี่ สาวน้อย จะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหนเพิ่นไปให้ย่าให้ย่านากันหมดแล้ว งู ไป ลุกย่าให้ย่านะ ใจอะ แต่งตัวถึงแบบเปิงกับต้งกับน้าน่ะเฮ้ย ระวังควายควิดเนอะ มา ได้เหรอ อ่ะ ลองเงี้ยพอแล้ว ขับบก ไหนลองอู้เหรอขับบก
ฮาบุ
ขับบก
ฮาบุ
อ่ะ ไปลองดู โอ้มันแม่นตังนั่นที่ไหนนั่นกลับหัวกลับหัวอีกด้านหนึ่ง 1 2 3จ้า1 2 3จุก
ซูซี่ไม่ทำแล้ว
โอ้ บ่ไหวบ่ไหว อันไปจ้วยป้าติ๋มอย่ากินไป
พาซูซี่มาทำอะไรเนี่ย ซูซี่อยากกลับบ้าน
อ่ะเปิ้นเอามาให้ กินเป็นก่อ นี่ เอ้ย เนี่ยจะอี้กัน นี่ เอานี่ไป แล้วก็อี้ ครบเลย ล้ำ
ไม่ ซูซี่ไม่ชอบ เอาคืนไป
ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่า
ขอบคุณค่ะ
ยิ้มตัว ขอบคุณค่า
ขอบคุณค่ะ
ใจกินแล้วก็เดี๋ยวไปแยกการต่อ
ไม่เอาอ่ะซูซี่ไม่ทำแล้ว
มาเยี่ยได้จะได้อ่ะตัวเก่าก็หายเยี่ยไปหน่อยเดียวพอคนอื่นเปิ้ลเยี่ยเหรอ ไปหมดตั้งสวนแล้ว
ก็พวกนายมันชนชั้นแรงงานซูซี่ไม่ทำหรอก
ซูซี่ นั่งทำอะไรตรงนี้ลูก ล่ะ เนี่ยหลานป้า
พี่ซูซี่ เงาะอร่อยไหม หรอ ที่นู่นมีเงาะไหมอ่ะในเมืองอ่ะ
มีอยู่มั้ง
แล้วมันมีตึกสูงๆไหม มีไฟเยอะๆเลยใช่ไหมแล้วมีพิซซ่าไหม
มีสิ มีสิ
หรออร่อยไหมอ่ะ
อร่อยมาก
แล้วมีเพื่อนไหม
เพื่อนน่ะเหรอ ไม่อะ
เอาทำไมอ่ะ
ไม่รู้
<sighs> แล้วมันมีความสุขไหมล่ะลูก
ที่นี่หนูมีเพื่อนเยอะเลยนะพี่ซูซี่
จริงเหรอ
ใช่ ดูสิสวยจังเลยเนาะ
<sighs> อากาศดีเนาะล่าพาพี่ซูซี่เข้าไปเดินดูนาทั้งปุ้นน่ะเนาะ
ไปไหม
ไป กับล่ามน่ะ ไปลูกไปมานั่งเหงาเหงา
ไปก็ได้
เดี๋ยวหนูมีอะไรให้ดู มีรูปูด้วยนะที่นี่อ่ะปูตัวใหญ่มากเลย
ดูอะไรอ่ะ หรอ
ดูสิเนี่ย รูปูตรงนี้ใหญ่มากเลยนะ
หรอ
ใช่เขาจะจับปูกันอ่ะเห็นไหมเห็นไหมนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหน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 
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่เห็นไหม
โอ้
มีหลายตัวเลย
รูใหญ่มาก
ปูอร่อยมากเลยนะเอาไปทอดก็ได้
จริงเหรอ
ใช่
อุ้ย
เฮ้ยมาจับปูด้วยกันไหม
ได้
ป้าไปดูข้างในอีก
ครับ
โว้
โอ้พี่ซูซี่ชุดสวยจังเลย
โอ
ชุดซูซี่สวยไหม
้ โอ
สวย
จะได้แต่งตัวกลมกลืนกับทุกคนไง
้ โอ้ยตั้งแต่อยู่ไก่ล่านี่เปลี่ยนไปเลยนะ กินเลยลูกกินเยอะๆกินเยอะๆอ่ะซูซี่ลองกินดูลูก
เหมือนกันเลย อันนี้อร่อยนะ
กินเลยลูก
กินเลย
อ้าวแล้วทำไมไม่กินน่ะลูก
ซูซี่กินไม่เป็นค่ะ
ลองดูก่อน อย่าตัดสินอะไรแต่ในสิ่งที่เรามองเห็น
แล้ว ใช้มือเหรอคะ
มือเนี่ยแหละลูกเนี่ยเห็นไหม
อร่อย
ล้างมือแล้วก็กินได้
ใช่นี่ไง
กินเลย
เอางี้ เอาเข้าเลย
กินเลย เป็นไง
อร่อยไหม
อร่อยใช่ไหม กินเยอะๆเลยลูกกินเยอะๆเลยซูซี่กินเลย กินเลยกินเลยเอาอะไรอีกอ่ะป้าตักให้เอาอะไรลูกเอานี่นะเอานี่นะ คิดอะไรอยู่ลูก
ในเมืองมีเน็ต มีอาหารอร่อยอร่อยให้กิน แต่ที่นี่ ไม่มีเน็ต แต่อาหารก็อร่อยบ้าง
อืม
แต่ที่นี่มีมิตรภาพดีๆกว่าในเมืองตั้งเยอะเลย
เพราะอะไรรู้ไหมลูก ความสุขอ่ะ มันอยู่ที่ใจเราคิด เงินทองกับความสะดวกสบายอ่ะ มันไม่ได้สร้างความสุขให้เราเสมอไปนะลูกซูซี่ ใจเราต่างหาก อยู่ตรงไหนก็มีความสุข สุขอยู่ที่ใจไงลูก เห็นไหม
ค่ะป้า
ท้องไร่ท้องนา ปะเข้าบ้านกินข้าวลูก
ค่ะ
ปะ
อยู่ในเมืองกับนอกเมืองชีวิตต่าง ก็มีบ้างที่ต้องทุกข์และต้องสุข อยู่ในเมืองคลายเครียดไม่ต้องทุกข์ แต่ความสุขอยู่นอกเมืองจะรู้ไหม